ข้าวปลาแกะ คุณโต้งค่ะเป็นไข้
โอ้ยสวย อืม น้ำจิ้มดีเยี่ยมเลยอ่ะ
คุณบีเคยกินปลาแล้วก้างติดคอแล้วเคยเอาแมวลูบคอปะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้แบบว่าแปลกตา เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่อ่างทองใช่
ใช่
มาฉีดวัคซีน
ใช่แล้ว
แล้วก็แม่จะให้มากินร้านนี้
ครัวมะยม
ใช่ ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างหลังจากฉีด
เรา ปกติครับ แล้วก็
และอ่ะ
<chuckles> ไม่มีอะไรอ่ะแต่พี่ยังไม่เป็นไร
เออ
แต่หนูปวดแขนละ
ใช่เพราะหนูถือข้างขวาอยู่ตอนนี้
ใช่ แล้วเขาบอกให้ฉีดข้างที่ไม่ถนัดนี่ ฉีดข้างขวาเลยที่ไม่ถนัด
ไม่เพราะเข้าใจว่าใช้ข้างซ้ายเยอะกว่า เพราะว่ามันใช้ข้างซ้ายเยอะกว่าจริงกับตอนนี้ก็ถือข้างขวา
อืมใช่
อ่ะแล้ว คือฉีดไปปุ๊บคิดในใจหมอคะ
เปลี่ยนข้างไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนข้างไม่ทันแล้วแทงไปแล้ว
วันนี้เราจะมาซื้อปลาสลิด
ปลานิล
เอาปลานิลเหรอ
ใช่เขาทอดปลานิลกัน
เอาเขาทอดปลานิลเหรอ
เพราะเราจะทำข้าวปลาแกะ
นี่
เป็นไง เดี๋ยวเราไปตามล่าหาปลานิลกันดีกว่า คือต้องมาซื้อไกลถึงอ่างทอง
ใช่ตอน ใช่แล้ว
อืม
ของดีนะครับ
นี่วันนี้แม่พามาซื้อนะแล้วแม่ไม่รออีกแล้ว แนะนำตัวหน่อยค่ะ <laughs> เขิน ปลานิลคือไหน
ปลานิลสีแดงยังไง
ทับทิม
เออนั่นปลาทับทิม
อ๋อเอาตัวนี้ค่ะอ่ะโอเคสองตัวได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แปดสิบ
<chuckles>
หนูนึกว่าตัวละแปดสิบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
Two days later.
โอเคค่ะทุกคน คือจริงๆเราควรจะถ่ายตั้งแต่
เมื่อวาน
เมื่อวาน แต่อยู่ดีก็คุณโต้งค่ะเป็นไข้ แต่หนูไม่เป็นอะไรเลยหนูสบายมาก
อันนี้เอาไปทำอะไรนะ
ทำน้ำยำไง
อืม
น้องอ้วนดีอะ
เหลืออะไรอีก
หมดเอ้ย น้ำมันกับ
น้ำปลา น้ำมัน
ปลา เรามารีบทำกันแบบไวๆเลยดีกว่าพี่เปิดประตูแมวเลย
เปิดประตูแมว
หนูไปถามเคล็ดลับแม่มา เรื่องการทอด
อืม
เขาบอกว่าให้ใส่เกลือลงไป กระทะมันเป็นเทฟลอนเลย อุ๊ยหกไปละ
หกครับ เยอะไหม
ไม่รู้ ใส่มาเลย ไม่เป็นไรหรอก บีระวังนะบีอันตราย
เอาเลย โอ้ยสวย
ภูมิใจอะแม่แต่ใครรู้ไม่รู้กัน
ดิ้นง่ายไหมถ้าดิ้นง่ายแสดงว่ามันสุกแล้ว
อ๋อคือต้องทะลุเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าถ้าดิบแบบมันจะเหนียว
อ๋อโอเคค่ะได้ไหมเพราะว่า
ได้ครับ
มันก็ง่ายอยู่นะ
พลิกด้านนะ
โอเคโอเค
โอ้ยนี่สวยเลยฝั่งนี้ โอ้ง่ายเลย
ง่ายไหม ไม่ได้ทอดยากขนาดนั้นนะคะทุกคน มันลงก่อนเดือดอีกโอ้ยร้อน
อืม นี่นอกจากจะค้ำตะเกียบได้แล้วยังค้ำปลาได้อีกนะ โอ้ย ล้ม ระหว่างที่เรารอทอดปลาเราจะทำน้ำจิ้ม
อืมมัน
หอมแดง
มันอาจจะดูแย่งซีนไปนิดหน่อยแต่ว่าต้องทำเวลา เดี๋ยวป๊าป๊าต้องไปถ่ายซีรีส์ต่อ
<laughs> ทันอยู่
โอเคปึ๊บ
<laughs>
โอ้ยสวยเลยอันนี้
เราจะใช้อะไรบ้าง
น้ำกระเทียม หมดเลยพริก
กระเทียม หมดเลย
จะเสียงอ่อยนะเมื่อกี้
<laughs>
หอมแดง
หอมแดง
น้ำมะนาวเอาสักสามก่อน
นั่นก่อน
อันนี้คือสามลูก
อืม
อ่ะน้ำปลามาเลยยาว โอเคประมาณนี้
<laughs>
หนูอยากได้ทำหนูลูก โหอร่อยมาก แทรก airtime น้องนิดนึงนะลูกอย่าเพิ่งระเบิดใส่หมีนะ ร้อนมากจ้า
ยิ่ง อืม
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาแล้วก็หอยจ้อของโปรดของหนู
ครับผม
ไป
ตักข้าวก่อนละกัน
ดูได้แล้วนี่สวยไหม
โอ้พี่พี่ยังเลย ข้าวกบปลาหมดแล้วโยกโยกโยก
เยอะเยอะ มีหอมแดงแล้วหอมแบบสุดๆเลยดีมากเลยอะเนาะ
อืม
เร็วไปมาแล้วหนึ่งสองสาม
อืม อร่อย
อืมโคตรอร่อย ปลามันนวลๆอ่ะเหมือนแบบพอมันเคลือบเกลือนิดนึงอ่ะตอนที่เอาไปทอดแต่มันดีมากเลย
เค็มนิดนึง
อืมลองกินน้ำพริกแม่ไหม
ได้
วันนี้หนูมีเรื่องมาเล่าเต็มเลยประสบการณ์ตอนไปอ่างทองคือมันประทับใจอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอกินก่อนนะ
ขอบคุณครับ
อืมอร่อยเหมือนเดิมนะแต่ว่าพริกอ่ะโอ้
อืม ขมเหรอ
ไม่ขมเผ็ด พริกหอมเผ็ดอ่ะ ดีนะเทนิดเดียว โอ้ย นิดเดียวพอแม่ <laughs> โอเค
อ่ะ
หนึ่งสอง อืม
หืม
มา
หอม
พริกหอมเลยอะ
อืม
กินหอมพริกอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าตักไปเมื่อกี้ไม่มีปลาเอ้ยไม่มีข้าวเลย
เขาทำแบบนี้แล้วค่ะ
เนื้อปลาล้วนๆเลย อืมท้องปลา อืม
อือหือ โอ้ย
อร่อยมาก ปกติเวลาไปกินแบบปลาทอดอะไรเงี้ยบางที่เขาจะทอดจนแบบมันแข็งไปหมดเลยเนาะ
อืม
หรือจริงๆมันต้องทอดจนแข็งหมด
แล้วแต่บ้านใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะกินดู มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกขนาดนะอันนี้ฟิบียังใส่น้ำตาลเลย
อืม
หนึ่งสอง
นี่ซะ
อือหือ
น้ำจิ้มแบบแซ่บแบบ น้ำจิ้มดีเยี่ยมเลยอ่ะ
อืมอืมคิดถูกก็ที่เอามากินคู่กัน
อืม อร่อย ผักกาดดีจัง
กะหล่ำ
เออ
<laughs>
อ๋อนี่เราทำแบบเกาหลีได้นะ
ห่อนะ
เนี่ย ร้อนเหรอ
ได้เป่าแล้วอะไม่มีใครแซวอะไรแล้วนั่นแหละโอเค
เนี่ยทาง อืม
แซ่บไหม หนูมั่งหนูมั่ง เดี๋ยวหนู
อืมอืม อืม อื
อืม
ม
อร่อยมาก
ผักกาดนี่อะไร
กะหล่ำ
<laughs>
กะหล่ำปี
อืม
อุ้ย
เฮ้ยลืม
ไม่ทันไม่ทันอ่ะทันอยู่ทันอยู่ประมาณนี้ หอมเจียว ขมไปปานนิดๆนะ
อืม
แต่อร่อย
ไม่ไปไหน
อืม
อืม มีหอมเจียวดีเลย
อื้อหือเผ็ดเผ็ดของแม่
อืม
โอ้ย ร้อนในคออ่ะ
เนี่ยหนูยังไม่กินนี่เลย
กำลังจะกินเนี่ย หนึ่งสอง อืม
อืม
อันนี้ตอนแรกนึกว่าก้างกระกรอบ
อืม
เฮ้ยคืออะไร
ไม่กรอบขนาดนั้นครับ
หนูเคยเจอร้านที่ทอดกรอบขนาดนั้น
แล้วเนื้อเป็นไง
มันกรอบนี่คุณจะกินตรงนี้ดูเห็นไหม เนี่ย
อืมแล้วเนื้อเป็นไง
กรอบ
แข็งปะ
เนื้อ เนื้อก็กรอบ <laughs> คุณบีเคยกินปลาแล้วก้างติดคอแล้วเคยเอาแมวลูบคอปะ
อืม
หนูเคย
หายไหม
มันหายอะคือที่บ้านหนูแมวเยอะใช่ไหมมันบอกแม่กินปลาก้างติดคอเนี่ยเอาแมวลูบคอสามที มันเป็นเคสเดี๋ยวหาย ลูบหลายตัวด้วย <laughs> ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สักพักหนึ่งอ่ะก็หายไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันลืมหรือเปล่าหรือว่ามันหลุดไปจริงๆอันนี้ไม่รู้ เคยได้ยินไหมเรื่องเนี้ย
ไม่เคย
จริงเหรอ
ใช่
เอา
ปกติจะเป็นแบบ
ถ้าก้างติดคอทำไม
ก็กินน้ำ
อืม
กินน้ำแล้วก็ปั้นข้าว
อ๋อแล้วก็กลืนเข้าไปอะไรอย่างงี้
ก็ก้อนหนึ่งแล้วก็กลืนไปข้าวมันก็น่าจะไปเกี่ยวออก
ใช่ไหม เออ จะไปเกี่ยวออกอันนี้ดูเป็นหลักวิทยาศาสตร์น่าทำได้จริง นี่ที่บ้านหนูเอาแมวลูบคอแต่หายจริงนะ
อาจจะเพราะนี่ป่ะ เพราะเงยอ่ะ
แล้วก็
เออ
ลูบคอ
ใช่ไงก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ถามว่ามีหลักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่รู้ทำแล้วสบายใจ
<laughs> ทำแล้วหาย ก็เหมือนตอนที่หนูหั่นหอมแล้วร้องไห้อะ
ไม่
แล้วหนูใช้อมน้ำอ่ะเออ
มีคน อมน้ำมีคนมีคนเอาไปทำตามแล้วเขาก็บอกมันไอ้นั่นจริงๆ
ใช่ไงคือเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆเราการอมน้ำคือเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้กลิ่น หอมหรือเปล่าที่แบบมันระเหยเข้ามาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกินก่อนแล้ว
อืมเอาเลย
อืม อืม
อือหือ
อืม แต่เรื่องที่พีคคือไม่ใช่เรื่องวัคซีนมันคือเรื่องลอตเตอรี่ไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่บ่อยแต่เนี้ยคือกลับบ้านเราเลยคิดว่าอยากซื้อเราก็เลยหาเลขที่เราอยากซื้อดูร้านแรกไม่มีไปดูร้านสองเจอที่อยากได้แต่คุณยายคนขายเขามีเทคนิคคือเขาเอาเลขที่เราอยากได้สมมุติห้าหกแต่มันอยู่กับอีกเบอร์หนึ่งแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เลขเดียวกันนะคุณป้าพูดแบบนี้ก่อนบอกว่าอันเนี้ยนี่มีนะห้าหกอยู่นี่แต่ว่าต้องซื้ออันนี้นะช่วยหน่อยช่วยหน่อยคุณยายเขาบอกอย่างนี้ช่วยหน่อยแล้วบีก็เลยได้ยินหนูบอกว่าแยกใบขายได้ไหมแล้วหนูก็อ่ะอ่ะก็ได้ช่วยกันไม่เป็นไรอ่ะก็เอามาหนึ่งคู่เลขที่อยากได้กับเลขอะไรค่อยตามหนูมีงานบอกเราว่าเนี่ยดีนะเนี่ยอันนี้แล้วจะมาบอกกับยายว่าแหมติดมาให้ดีแล้ว
คือ ก็มีเลข อืม
<laughs>
ยายคิดตังค์
ยังไม่จบ
ยายคิดตังค์
ยังไม่จบ
ยายไม่ให้ฟรีนี่อีกใบหนึ่งอ่ะ
ยังไม่จบเราก็เดินไปตรงข้างหน้าเฮ้ยเราเจอเลขกลับเจอหกห้าเราก็เอ้ยเราก็อยากได้เฮ้ยมันมีด้วยหนูเอาใบนี้ด้วยค่ะแต่ว่าหนูเอาคืนได้ไหมหนูเอาห้าหกกับหกห้าด้วยได้ไหม
อ่า เอาเป็นสองใบที่เราอยากได้อะเอามารวมกัน
เออใช่เอามารวมกัน
ส่วนในใบนี้ห้อยเอาเอาไปแปะอีกใบหนึ่ง
จะได้เอาไปเอาไปแปะเอาไปแปะกันน่ะเออ
อืมสรุปแล้ว
คุณยายบอกว่าอย่าแยกเลยตั้งใจไว้แล้ว <laughs> นี่เอาไว้
ตั้งใจอะไรอ่ะ
แล้วหนูก็เลยโอเคได้ยาย เอาไปสี่ใบ
อะไรของเขา สองใบที่เราต้องการ
เออ เออ
กับอีกสองใบอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยากได้
ของแถมของแถม
ไม่ใช่ของแถม
เขา
ผมจ่ายตังค์ผมจ่ายตังค์
เขาเลือกให้อันนี้เขาเลือกให้แต่การจ่ายตังค์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
เขาไม่ได้เรียกให้
subscribe ให้กับช่อง nattong ด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับพวกเรา
นะ
ต้องครับผมสำหรับวันนี้เมนู
ข้าวปลาแกะ
ข้าว อ่าแต่เดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบาย รอบนี้ไม่มีสาหร่ายเนี่ย
เอ้ยลืมเอ้ยเนี่ยหนูอุตส่าห์มารอ อะไร